สวัสดีครับสวัสดีพี่เพื่อนๆนะครับสวัสดีลุงป้านาอาทุกท่านนะครับก็พบกันอีกแล้วนะครับกับผมหนึ่งจาก YouTube เกียร์แปดโกดนะครับทุกคนครับวันนี้ผมพาทุกๆคนเนี่ยมายังโลเคชันใหม่นะครับของราตรีสิบสามอีกแล้วนะครับซึ่งโลเคชันแห่งนี้นะครับเขาเรียกว่าโลบ้านปอบยายเผาคือจากการที่ได้สอบถามคนแถวนี้นะครับบ้านไม้หลังนี้เนี่ยซึ่งผมยังมองไม่เห็นเลยนะว่าบ้านไม้อยู่ตรงไหนนะครับนะ บ้านหลังนี้นะครับมีคุณยายท่านหนึ่งชื่อว่ายายเผาอาศัยอยู่นะครับแล้วแกเนี่ยเป็นคนชอบปลูกว่านนะครับปลูกว่านต่างๆเป็นหมอยาเป็นอะไรอย่างเงี้ยนะครับนะจนวันนึงเนี่ยแกเนี่ยได้เสียชีตแล้วพอหมอเอาไปสันมฐาสศพเนี่ยปรากฏว่าปอดตับไตอะไรของแกหายไปชาวบ้านแถวนี้เนี่ยเขาบอกว่าเหมือนกับแกโดนปอบกินหรือเปล่านะครับหรือว่าว่านยาอะไรต่างๆที่แกปลูกไว้เนี่ย มันทำร้ายกหรือเปล่านะครับนะดังนั้นเนี่ยเดี๋ยววันนี้ผมจะพาทุกทุกคนเนี่ยสำรวจเข้าไปเลยนะครับบอกเลยว่าไม่คาดหวังว่าจะเจออะไรหรือเปล่านะครับแต่น่ากลัวมากนะครับบรรยากาศนะซึ่งถ้าไม่นับเสียงรถจากถนนผมบอกเลยว่าโคตรน่ากลัวเลยนะครับที่นี่นะเพราะผมยังไม่ได้เข้ามาสำรวจนะครับเขายังไม่ได้เข้ามาสำรวจยังไม่ได้เข้ามาอะไรเลยมาถึงปุ๊บก็ม,มืดฝนตกด้วยวันนี้นะครับนะดังนั้นฝากพี่เพื่อนทุกคนกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับแล้วก็ ถ้าใครมีความคิดเห็นยังไงก็คอมเมนต์บอกผมได้นะครับเดี๋ยวผมอ่านทุกคอมเมนต์แน่นอนนะครับปลาพร้อมแล้วเดี๋ยวเราจะเข้าไปดูกันนะครับไปปครับทุกคนเดี๋ยวเราจะค่อยๆเดินเข้าไปนะครับซึ่งต้องบอกอย่างนี้นะครับว่าเฮ้ยเดี๋ยวดีกว่อนีวกอนเดี๋ยวกันเจอแล้วเจอแล้วเจอแล้วเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเจอสารทุกคนอันนี้ผมเจอสารนะ เป็นสารสารพระภูมิหรือเปล่าแต่ทำมาจากไม้นะทุกคนนะเฮ้ย,ยน่าหุยดิ้ดิ้ยมีแม่นางลำนะครับเุ้ยเฮ้ยทุกคนบอกเลยว่าน่ากลัวมากนะครับโอ้ย คนลุกทุกคนคนลุกคนลุกมากนะครับเฮ้ยมีต้นตาลด้วยทุกคนเฮ้ยเข้าไปถูมั้ยวะเนี่ยโอ้โหเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวดูผจะหาตัวบ้านเจอไหมวะเนี่ยเฮ้ยโอง่งเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวทำไมมีโอง่งอะ เดี๋ยวก่อนโอ้ยน่ากลัวมากเฮ้ยอะไรวะเียงอะไรอ่ะอันนี้เป็นการมาสำรวจเฮ้ยเฮ้ยมันมีเสียงข้างในทุกคนเฮ้ยขนลุกว่ะเฮ้ยมันมีเสียงอะไรย่ำเดินอ่ะ ทุอคนมันมีเสียงเดินข้างในเสียงเหยียบกิ่งไม้คุณกมากเลยทุกคนเดี๋ยวขอส่องดูงูดูอะไรก่อนนะ อยู่ยวนวทุกคนนะว,นะนวิ่งนากูนะกวเฮ้ยเมื่อกี้เสียงเดินชัดมากทุกคนเสียงเดินโคตรชัดเลยนี่ไงต้นว่านที่แกปลูกนะครับต้นว่านที่แกปลูก ว่านนั้นเลยนะทุกคนองอล้วน,นี้ก็เป็นบริเวณตัวบ้านนะครับเฮ้ยอะไรอ่ะเฮ้ยเฮ้ย,ยหลอนวะ่ะ นี่ต้องบอกนะครับว่าโลนี่อยู่ต่างจังหวัดนะครับแต่บ้านหนาอยู่ไม่ไกลจากถนนนะครับแต่มันเข้าประมาณในป่าโคตรลึกเลยอาจจะมีเสียงรถแซกเข้ามาบ้างทุกคนครับโอ้โหคือผมสำรวจรูนะผมยังไม่กล้าขึ้นบ้านเลยนะทุกคนตอนเนี้ยยทุกคนทุกคนเฮดูดูด ดูกันนะทุกคนสเสียงอะไรวะหายไปแล้วหายไปแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเฮ้ยมันเมื่อกี้มันมีแสียงบนบ้านนี่เดี๋ยวคือไปสำรวจดูก่อนเฮ้ยงงมากเลยทุกคน 我我嘘嘘嘘嘘。喂，金帕、哎！喂！喂、哎，等一等，等 คือบ้านมันมีแค่นี้จริงๆนะทุกคนแต่ว่าเมื่อกี้สิ่งที่ผมเจอเนี่ยมันแสงอะไรอ่ะหนวยป่อวว่า,วา,วาแต่ทำไมมันสีแดงอ่ะซึ่งยายเผาเนี่ยแกเสียชีวิตบนบ้านหลังนี้นะต้องบอกคนอย่างนี้นะครับว่าแกเสียชีวิตบนบ,นบ้านหลังนี้แล้วตอนที่เขาไปชนะสูตรเนี่ยปรากฏว่าแกไม่มีเครื่องในแล้วบริเวณรอบบ้านที่ผมสำรวจเดินสำรวจเมื่อกี้มันเป็น ว่านเป็นว่านยานะทุกคนนะเป็นว่านยาที่แกปลูกไว้อย่างเงี้ยนะครับผมรู้ว่าเป็นว่านอะไรนะครับนะแต่ในบ้านแกมีแค่นี้จริงนะครับคือหลอนว่ะคนลุกมากคือผมไม่อยากอยู่บนบ้านนานมากทุกคนเพราะว่าผมกลัวบ้านพังนะครับ น่ากลัวมาก๋ตวเมื่อกี้มันแสงอะไรวะทุกคนทุกคนครับบ้านบ้านมันมีแค่นี้จริงๆนะแล้วมันรกมากนะครับนะแล้วทีเนี้ยผมก็มกเมื่อกี้ไม่อยากจะเดินขึ้นเฮ้ยดูด, crosstalk. ดูแสงอะไรในป่าวะ thôi, ทุกคนทุกคนแสงอะไรอะ่ะเฮ้ย<ๆ>ผมไม่กล้าเปิดไฟอะ่ะ ผูวกลัวแสงหายเอ้ยหายไปแล้วหายเข้าไปในป่าแล้วเฮ้ยทุกคนแสงหายเข้าไปในป่าแล้วมันจะอยู่ช่วงบริเวณนี้โอ้โหแล้วมัน มันหายเข้าไปในป่าได้ยังไงอ่ะเฮ้ยทุกคนเฮ้ยเฮ้ยหลอนวะเอางี้ดีกว่าทุกคนเดี๋ยวผมจะลองเฮ้ยเร็อเลยวะเฮ้ยเอางี้ดีกว่าทุกคนเดี๋ยวผมจะลองนั่งซุ่มดูปิดไฟแบบมืดๆด,ดูดูด้ว่ามันจะเจออะไรหรือเปล่าทุกคนนะโอเค ทุกคนครับตอนนี้ผมกำลังนั่งซุ่มดูอยู่นะอยู่ 1991, แบบเงียบ oui, ๆไหมลูกเฮ้ยดีๆทุกคนเฮ้ยทุกคนทุกคนทุกคนแสงไรวะเฮ้ยเฮ้ยมันอยู่ในป่านั่นน่ะแสงอะไรในป่าวะ ฮ้ยเฮ้ยเมันค่อยๆลอยหายเข้าไปในป่า <ancient> อ <Greek ennen> no ีกแล้วเดี๋ยวเดเฮ้ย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 สียงอะไรวะเฮเสียงอะไรวะตองจุดเดิมบริเวณเดิมเลยทุกคน เฮ้ยผมมันต้องมันต้องมีอะไรสักอย่างแหละแถวที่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 ป่าตรงบริเวณเนี้ผมมั่นใจอย่างนั้นนะทุกคนปะ่ะเดี๋ยวเราจะลองเดี๋ยวเดี๋ยวลองไปสำรวจดูก่อนนะครับโอ้ยเขียดก็มีเฮ้ยม,มันเป็นป่าทุกคนแล้วแสงอะไรไมันอยู่ในป่า มันเหมือนมีทางคนเดินเข้าไปนะทุกคนนะเฮ้ข้างในเป็นปากกล้วยนี่บกทุกคน ผมไม่กล้าเข้าไปต่อแล้ววะ่ะน่ากลัวมากเลยอ่ะมันเหมือนแสงมันลอยมาแถวนี้ทุกคนครับผมแค่อยากจะมาสำรวจโลเคชั่นไม่คาดหวังว่าจะเจออะไรเพราะว่าอย่างที่บอกโปรมันไม่ได้ใหญ่มากมายแต่ประวัติมันโหด แต่วันนี้สิ่งที่ผมเจอผมบอกเลยว่าบริเวณรอบๆป่าทั้งนั้นนะมีแค่ถนนใหญ่ท่านั้นที่ม,มีมีแค่เสียงรถนะครับนอกกันตรงนี้เป็นป่าหมดเลยและรกด้วยแต่สิ่งที่ผมเห็นคือแสงอะไรตอนแรกมันมีแสงบนบ้านก่อนแล้วพอขึ้นไปดูมันไม่มีแล้วพอลงมาเจอรอบๆบ,บ,บ้านงืม,มากอ่ะโอเคทุกคนเดี๋ยวเอาอย่างนี้ดีกว่าเดี๋ยววันหลังรอให้ฝนไม่มีก่อนเดี๋ยวผมจะกลับมาใหม่นะเพราะตอนนี้มันเฉะแฉะมากนะครับผมแค่มาสำรวจ มาสำรวจโลเคชันเฉยๆนะครับโอเคเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวกลับมาใหม่นะครับขอบคุณลาตีสิบสามนะครับที่เอื้อเฟื้อสถานที่นะครับเดี๋ยวขออนุญาตออกนอกพื้นที่ก่อนนะครับพบกันใหม่อ e ีหน้าสวัสดีครับ